สวัสดีครับ จัดเมนูเดือดติดกับพี่น้องมาเลย สิออมเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนั้นเราต้มเป็ดแล้วมื้อนี้สิออมครับ ออมตัวเดียวพอ นี่พี่น้องนี่
ว่าว่า
ผักใส่ ซื้อ
นะคะ
มะละ เอานี่ละเด็ดเบิดนี่ละ
อันนี้เดี๋ยวไว้ไว้เฮ็ดตัว
นี่นี่อันนวลนี่อ๋อเอาไว้ได้ไหมล่ะ คือบ่เอาหลายปานนั้นก็ได้ว่าสิแกงได้เห็ด
เขานะมันก็พักหมด
กรรมวิธีพี่น้องเดี๋ยวเราสิคั่นเกลืออีกทีหนึงเด้อ
เอาเลย คุณเดือด ตั้งเล็กตั้งตั้ง
นี่พี่น้อง เตรียมเครื่อง กำลัง ผ่านกรรมวิธีในการปรุง น้ำปลาร้านิดนึง หมอว่าให้กินผงชูรสเลยครับแต่ว่าเรากินอายิโนะโมโตะ มาแล้วพี่น้อง นี่ครับ เฮ็ดบ่หลายเด้อ ครับ เป็นกะเพรากับ ใบมะระ รับรองต้มขม ซิมกัน เกลือแล้ว ใช้ผักแบบ ตักทีเดียวเลย เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ ไปกินข้าวกันพี่น้อง สวัสดีครับศักดา channel ครับ มาพี่น้องมาบ้านนี่ แล้วเหรอเด้ กินข้าวน้ำกันบ้านนี่ แซ่บๆพี่น้อง ความแบบ เร่งด่วนกินร้อนๆนะครับ มีน้ำปานะ จักหน่อยแกะข้าว เลิกแล้วก็ แม่บ้านคั่วไปให้แล้วครับ น้ำปานะ อืม สุดยอด นี่ข้าวเหนียวอยู่หน่อยนึง เมนูเด็ดมื้อนี้ ได้แก่ อ่อมปลาไหลครับพี่น้อง ของแซ่บ กินผู้เดียว แม่บ้านกินผัดหมู
น้ำบ่พัง
มากินข้าวน้ำกันพี่น้องบ้านนี่อ่ะคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อมาแซ่บๆนำกัน
มันคือใส่น้ำส้มน้ำ ฮะ
เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ศักดา Channel ครับในการสร้างสรรค์คลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ